ตื่นมารวยช่วงรวยกับหุ้นนะคะ เราไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกันนะคะแหมช่วงนี้ตลาดหุ้นลงมาค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อวานนี้ปรากฏว่าปิดตลาดนั้นร่วงลงมาถึง 10 จุดเลยนะคะ มาปิดที่ 1,550.27 จุด วอลุ่มการซื้อขายก็หนาแน่นพอสมควรนะคะ แรงขายกดให้มีการขายลงมาลบถึง 10 จุด มูลค่าการซื้อขาย 54,000 ล้านบาทการประกาศผลประกอบการบางตัวไม่ค่อยดี อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันศุกร์แล้วส่งท้ายสุดสัปดาห์นะคะ หุ้นยังจะลงไปอีกไหมนะคะ และนักลงทุนจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะ ไปพูดคุยกันกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบล.โนมูระพัฒนสินนะคะ คุณกรภัทรสวัสดียามเช้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นลงแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้จะลงไปต่อไหมคะ เรามีโลเดิมในรอบที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 1,520 ถึง 1,530 จุดอะค่ะ
ครับโดยรวมผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยนะครับปรับฐานมานะครับใกล้จะเป็นจุดที่ต่ำ ที่สุดแล้วนะครับก็จะมีแนวรับถัดไปบริเวณ 1,547 นะครับกับ 1,544 จุดนะครับแล้วก็กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่ 1,563 นะครับกับ 1,565 หลักๆเนี่ยนะครับเราเห็นว่าการปรับฐานของตลาดเป็นเรื่องตัวหุ้น
ค่ะ ค่ะ
Mid Small Cap นะครับที่มันปรับฐานลงมาค่อนข้างต่อเนื่องนะครับเราเห็นหุ้น ตัว Mid Small Cap เองนะครับมีการปรับฐานตั้งแต่วันที่ เมษายนเนี่ยนะครับลงมากกว่าประมาณ 58 บริษัทในเซ็ตนะครับถ้าไปดู MAI ก็ลงมาประมาณสัก 29 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมต้องบอกว่ามีหุ้นที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยขาดทุนนะครับค่อนข้างเยอะเพียงแต่ว่าหุ้นในกลุ่มนั้นโดยส่วนใหญ่ที่ผมดูเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ PE ค่อนข้างสูงนะครับPE โดยรวมเนี่ยสูงกว่าตลาดหรือว่าสูงกว่า MAI แล้วก็ในส่วนตัวผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังด้วยนะครับก็เลยย่อลงมาขณะที่หุ้น Big Cap เองเนี่ยต้องบอกว่าช่วง1เดือนเศษที่ผ่านมาตลาดไม่ได้ลงแรงนะครับลงประมาณสัก 2.4 ถึง 2.5% นะครับโดยรวมก็คิดว่าภาพตัวตลาดเองเนี่ยกำลังมีการปรับลดน้ำหนักนะครับของหุ้นรายตัวอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูในส่วนตัว ผลประกอบการลงก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผลประกอบการตลาดเองเนี่ยมีสัญญาณที่ดีกว่าตลาดคาดหมายนะครับก็ตัวเทรนด์ของการปรับประมาณการขึ้นยังคงเกิดขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า ผลกระทบในเชิง domino effect ของหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับน่าจะใกล้จุดที่เรียกได้ว่าต่ำสุดละนะครับหลังจากนี้ไปตลาดน่าจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นจากกระแสเงินนะครับที่เริ่มมีภาพของการกลับเข้ามาในเอเชียนะครับ13ใน14วันทำการกว่า 6,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่ง การเข้าไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะครับแต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆที่เริ่มเข้ามาในส่วนตลาดหุ้นไทยบ้างส่วนตัวพันธบัตรกับฟิวเจอร์เองเนี่ย foreign ก็ยังคงมีการ เปิดสถานะนะครับ net long นะครับหรือว่าซื้อพันธบัตรเข้ามาต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้เองผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่เอื้อหนุนให้ตลาดโดยรวมเนี่ยน่าจะมีdownside ที่ค่อนข้างจำกัด
ค่ะ แล้วในช่วงกลยุทธ์แบบนี้ควรที่จะต้องมีการปรับกลยุทธ์ยังไงคะขอแนวรับแนวต้านสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ
ครับก็แนวรับนะครับอย่างที่เราได้เรียงไปก็คือ 1,547 นะครับ 1,544 นะครับแนวต้านก็ 1563 1565 นะครับโดยรวมหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนเนี่ยผมคิดว่ายังคง เลือกซื้อนะครับเป็นรายตัวได้อยู่นะครับปิโตรเคมีเนี่ยนะครับจังหวะย่อลงมา IVL ARPC น่าสนใจนะครับ ICC ก็ยังคงเน้นตัว InTouch อยู่ขณะที่ตัวหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่เรามองว่าพื้นฐานดีนะครับแต่หุ้นลงมาสวนภาพของตัวเชิงพื้นฐานอย่างตัว PSTC ที่เราแนะนำเนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่สามารถทยอยซื้อสะสมได้นะครับรวมถึงตัว B-Land เองนะครับที่ก็ย่อลงมาเล็กน้อยโดยรวมคิดว่าหุ้นในกลุ่มนี้เองยังมีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่ชนะตลาดได้ในช่วงต่อไปอยู่ครับ
ค่ะแสดงว่าลงมาก็น่าจะเข้าไปซื้อหุ้นได้แล้วก็ไม่น่าจะหลุด 1,500 จุดใช่ไหมคะ
จริงๆผมไม่มองจะเป็นภาพการปรับฐานลึกขนาดนั้นนะครับกรณี worst case ก็ยังคงมองที่เดิมว่าแถวๆ1530นะครับถ้าตลาดย่อลงไปจริงๆเนี่ยมันคงลงเป็นลักษณะของการชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้เลยนะครับคงไม่ได้เป็นภาพของการไหลลงไปแล้วก็ลงไปกระแทกถึง 1,500 จุดครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นยังคงที่จะเข้าไปเลือกซื้อหุ้นได้นะคะส่วนมุมมองหลังจากที่มีการประกาศกำไรในช่วงไตรมาส 1ออกมาทางบล.โนมูระมีการรีวิวภาพกลยุทธ์ในการลงทุนตลาดหุ้นปีนี้เปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
จริงๆก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าผลประกอบการที่ออกมาโดยส่วนใหญ่ค่อนข้างดีที่เราคาดหมายไว้เพียงแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องตัวกำไรพิเศษนะครับซึ่งเราก็รอดูนะครับในเรื่องตัวประมาณการหลังจากมีการรายงานงบทั้งหมดอีกรอบหนึ่งก่อนเบื้องต้นนะครับยังคงวางมูลค่าพื้นฐานของตัวเซ็ตนะครับที่เดิมก็คือ 1,654 จุดนะครับที่ PE 15.75 เท่านะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับโนมูระนะครับที่ให้ไว้ที่ 1,500 จุดนะครับ1,650 จุดนะครับสำหรับตัวโนมูระต่างประเทศครับ
ค่ะแสดงว่าคือตอนนี้เราลงมาที่ 1,500 ต้นๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นจังหวะที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นเพราะว่ามี upside นั่นเองนะคะ ค่ะขอ top pick ในช่วงเดือนไตรขอ
ครับผม
top pick ในช่วงไตรมาส 2 นิดนึงนะคะย้ำมุมมองในการลงทุนเพื่อที่จะถือยาวในช่วงประมาณ 3 เดือนข้างหน้าด้วยค่ะ
ครับจริงๆไตรมาส 2เนี่ยเรามองเหมือนเดิมว่ากลุ่มที่ยังคงลงทุนต่อยอดได้นะครับก็คือตัวกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ IVL RBC นะครับค้าปลีกเนี่ยเริ่มกลับมาน่าสนใจนะครับมองตัว CPO Robinson เป็นตัวเด่นนะครับถ้ามอง ตัว laggard ก็จะเป็นตัว BJC ไปนะครับในส่วนตัวกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับอาจจะเริ่มมองโอกาสในการลงทุนของหุ้น CK นะครับแล้วก็พวกนิคมเนี่ยก็ยังคงชอบตัวอมตะนะครับเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าสามารถซื้อเพื่อการลงทุนได้ส่วนหุ้นที่เป็นลักษณะการส่งออกเองนะครับก็อาจจะเน้นตัว Thai Union Frozen นะครับที่ราคากำลังย่อลงมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพื่อการลงทุนได้หุ้นในกลุ่มนี้นะครับผมคิดว่าภาพการลงทุน3เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะแทน outperform set นะครับแต่ใครมอง time frame อีก 3-6 เดือนนะครับก็อาจจะมองตัวกลุ่มโรงพยาบาลได้นะครับเป็นรายตัวอย่างเช่นตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แล้วก็ในส่วนตัวกลุ่มโรงแรมเองนะครับตัวเอราวัณกับมิ้นก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการซื้อ 3-6 เดือนข้างหน้าครับผม
ค่ะสำหรับมุมมองของปัจจัยต่างประเทศล่ะคะ
จริงๆตลาดต่างประเทศตอนนี้ต้องบอกว่า ปัจจัยลบยังไม่ค่อยมีนะครับภาวะของสินทรัพย์เสี่ยงโลกอยู่ในภาวะ risk on อยู่ก็คือกระแสเงินนะครับจิตวิทยาการลงทุนต่างๆเนี่ยมองในเรื่องตัวสินทรัพย์เสี่ยงเป็นหลักเพียงแต่ว่าอาจจะมีคีย์เข้ามาเรื่องการประชุม FOMC รอบถัดไปนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเองเริ่มมีภาพของการพักฐานได้ขณะที่ปัจจัยที่เป็นความไม่แน่นอนหลักยังเป็นเรื่องตัวนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เราคงต้องตามติดต่อว่ามันจะมีภาพความผันผวนไหมแต่โดยรวมต้องบอกว่าตลาดยังเป็นอยู่ในช่วงการตอบรับเชิงบวกอยู่ในตอนนี้ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณกรภัทรมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณกรภัทร วรเชษฐ์จากบล.โนมูระพัฒนสินนะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้กับเรานะคะโดยให้แนวรับไว้ที่ระดับ 1,530 จุดนะคะซึ่งเป็นโลของรอบที่แล้วค่ะเราปิดที่ 1,550 จุดนะคะมองว่าไม่น่าจะมีแพนิคจนหลุดกรอบ 1520 1530 หลุดลงไปที่ 1,500 ได้นะคะเพราะฉะนั้นการย่อลงมาเป็นจังหวะของการเข้าซื้อเพื่อที่จะถือหุ้นในช่วงไตรมาส 2 นี้ด้วยนะคะโดยมุมมองหลังจากที่มีการประกาศกำไรในไตรมาส 1 ยังคงเป้าดัชนีของปีนี้อยู่ที่ระดับ 1,650 จุดนะคะซึ่งถือเป็นตัวเป้าดัชนีที่น่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปได้ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลใจไปมากนักนะคะสำหรับการปรับฐานในรอบนี้ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนส่งท้ายสุดสัปดาห์ในวันศุกร์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเกาะติดการลงทุนทุกรูปแบบกับหมวยได้ในตื่นมารวย 7:15 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะแล้วก็วันจันทร์กลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ